สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะไปตามหาคนเล่น FIFA Mobile เก่งในขอนแก่นนะครับผมเราจะไปตึงกับเขาครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเราไป search หาดูซิว่ามีใครที่จะเล่น FIFA Mobile เก่งที่สุดในขอนแก่นกันบ้างนะครับผม โอ้นี่ครับเราเจอแล้วครับเราเจอ นี่ครับเขาบอกว่าอยู่ขอนแก่นฮะ ทำ vlog เล่นกับแก๊งเพื่อนๆด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปบุกสตูดิโอเขาครับผม โอเคครับตอนนี้เราได้คนที่เล่น FIFA Mobile เก่งที่สุดในขอนแก่นแล้วนะครับที่สำคัญนะครับ เขามีสตูดิโอเป็นของตัวเองด้วยนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาตัวเป็นๆครับผมเดี๋ยวตามกันไปเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่ที่ตรงนี้แล้วนะครับผมถึงสตูดิโอเขาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูฝีมือเขานะครับที่สตูดิโอเขาครับผมจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม มาครับผม สตูดิโอตรงนี้เลยครับตามมาครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ห้องนี่ถ่ายอะไรครับเนี่ยมีกล้องด้วยมีตากล้องด้วยวันนี้ถ่ายอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้มาพบกับคนที่เล่น FIFA Mobile เก่งที่สุดในขอนแก่นครับผม
เฮ้ยนี่รู้ได้ยังไงครับเนี่ยนี่เป็นความลับสุดยอดนะเนี่ยนี่ไม่เคยเปิดเผยหน้ามาก่อน
โอ้โห search มาเจอ Cat เอ็กซ์ ทู ครับผม
<laughs> ผิดที่แล้วครับผมพี่เล่น
เอ้า
Free Fire ครับผมไม่ได้เล่น
เฮ้ย
ไม่เล่นไม่เล่นฟีฟ่าครับผิดที่แล้วครับ
เอ้าผิดที่เหรอ
ผิดที่ครับผิดที่
เอาพี่นึกว่าเอ้า เฮ้ยนึกว่าพิมพ์ผิดวะ
เออใช่ครับผมพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยเช็คเช็คดีๆนะครับพิมพ์ผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเช็คเช็คเช็คก่อน
พิมพ์ผิดหรือเปล่าครับ
โอ้ย
น่าจะพิมพ์ผิดนะฮะที่นี่คือ
เออ
Free Fire ครับผมสำนักของพี่แก๊ส เอ็กซ์ ทู ครับผมเราเล่นเกม Free Fire ครับน้องๆทุกคน
เอาพี่ไปเหรอ เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไหนๆก็มาผิดที่แล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสตูดิโอของพี่เกตเอ็กซ์ทูแล้วกันครับผม
ได้เลยครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยครับผม
ครับ
ครับมาเลยมาเลย
ก็คือ
อันนี้ก็เป็นสตูดิโอ สตูดิโอ Gas เอ็กซ์ ทู นะครับเป็นสตูดิโอเกม Free Fire ครับทุกๆคนครับ
อ๋อ โห
ครับผมสวัสดีอันนี้
ครับ
ช่องอะไรครับ
ช่อง FIFA Mobile ที เอช ครับผม
FIFA Mobile ที เอช นะครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมพี่แก๊สนะครับ
สวัสดีครับ อื
ที่นี่ก็จะมีแบบว่าทีมงานตัดต่อครับมีทีมงานตัดต่อกำลังตัดต่อคลิปอยู่นะครับ
ม โอ้โห
ทีมงานตัดต่อ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอ่า เป็นโปรดิวเซอร์ครับ อันนี้เป็นแบบว่าคนคิดบทครับ
อ๋อ
เห็นในหลายคลิปเลยเห็นในหลายคลิปในช่องพี่แก๊สจะมีเยอะมากคนนี้จะเป็นคนคิดบท
อืม
จะเป็นคนกำกับว่าเฮ้ยไอ้นี่กรี๊ดเฮ้ยไอ้นี่ร้องไห้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ชี้นิ้วคอยชี้นิ้วคอยชี้นิ้วกำกับ
มันยอดมาก
ผู้กำกับจริงๆผู้กำกับของจริงโอ้โอเค
ใช่ครับใช่มาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูสตูดิโอ
ไป
ห้องข้างบนครับ
ว้าว
จริงๆแล้วที่นี่เป็นโรงเรียนสอนเต้นพี่ป๊อป
ครับ อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ใช่จริงๆที่นี่คือเป็นโรงเรียนสอนเต้นครับแต่ว่าหลังจากที่โควิด
ครับ
ประมาณปีกว่าสองปี
อืม
เราก็เลยโดนผลกระทบ
อือฮึ
นักเรียนคือมาเรียนไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องปรับรูปแบบอาชีพของเราก็เลยมาเล่นเกมมา cast เกมมา stream เกมแล้วก็ทำเป็นช่อง
อืม
YouTube เกม
อืม
แล้วก็เลือกที่จะเล่นเกม Free Fire เพราะว่าเป็นเกมที่แบบสนุก
อืมครับ
อีกเกมหนึ่งที่แบบเออเราเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อืมว้า
พี่แก๊สกับพี่ป๊อปนี่คือเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยพี่แก๊สยังอยู่มัธยมต้น
ว มัธยมเลยนะพี่อยู่มหาลัย
ใช่ ใช่ครับใช่คือนานมากนานมากแล้วสมัยนั้นเนี่ยคือเกมที่ฮิตมากๆคือเกม
ปีหนึ่งปีสองประมาณเนี้ย
Ragnarok
เออแรกแล้วเนาะ
เออแล้วพี่แก๊สกับพี่ป๊อปเนี่ยก็คืออยู่กิวเดียวกัน
อยู่อยู่เดียวกันใช่ใช่
กิวเดียวกันถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเกม Free Fire เนี่ยก็เหมือน clan เหมือน clan เหมือนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันเออเป็นกลุ่มเป็นสมาคมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ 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 โอเคใช่ใช่ อืม
ประมาณนั้นก็คือรู้จักกันมานานแล้วแหละวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาก็เลยกิ้งกังเข้ามาหากันเข้ามา
เออ
say hi กันนิดนึงว่าเฮ้ยแบบพี่แก๊สทำ YouTube ในช่อง แก๊ส เอ็กซ์ ทู มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็เลยแวะมาเยี่ยมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูว่าช่อง
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่า
YouTube ของพี่แก๊ส แก๊ส เอ็กซ์ ทู เนี่ยแล้วก็เกม Free Fire เรา ทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมใช่ไหมครับ
ห้องนี้คือ
อันนี้เป็นห้องตัดต่อของทีมงานครับทีมงานก็จะทำงานที่นี่ตัดต่อที่นี่
ว้าว อืม
เราก็จะมีคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ถ่ายทำคลิปวิดีโอต่างๆที่นี่ครบหมดเลยครับ
อืม เป็นระบบมากเลยนะฮะตรงนี้
ใช่ เป็นระบบเป็นระบบคืออันนี้เป็นอาชีพเลยเป็นอาชีพครับ
อืม
ทำแบบจริงจังมากเป็นอาชีพเลย
อืม
นี่ทำมาประมาณสิบเดือนละสิบเดือนตอนนี้ปัจจุบันช่องพี่แก๊สก็มีคนติดตามอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น คน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คิดว่าสิ้นเดือนนี้วันนี้วันที่สิบเจ็ด
มันยอดมาก
คิดว่าสิ้นเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะน่าจะห้าแสนได้ครับ
อืมโอ้โหยินดีด้วยครับ
น่าจะห้าแสน เย
โอ้โหสุดยอด้เลย กับช่องเราอยู่ที่หกร้อยกว่า
แต่ต้องพยายามต้องพยายามต้องต้องบอกว่าการทำ YouTube ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ไหมอืม
ยิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นแรกๆแบบที่ไม่มีคนรู้จักเลยโนเนมมาเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้
เหนื่อยมาก
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยมากต้องสู้กับ
เออจริงจริงจริง
สู้กับใจตัวเอง
อืม
สู้กับความขี้เกียจต้องมีความพยายามแล้วมีมีวินัยมากเลยครับพี่ป๊อป
ใช่ไหม เออ
อย่างแรกๆก็มีคนดูหลักพันเหมือนกันหลักพันหลักร้อยวิว ยิ่งช่วงก่อนหน้านี้ที่จะทำช่องแกใจถูนะผมเคยทำกับเพื่อนที่ชื่อว่าอูจุน
อืม
เราแยกช่องออกมา
เฮ้ยอูจุนรู้จัก
ทำกับเพื่อน ใช่อูจุนไฮเอ็นครับ
อุ้ยผู้ติดตามจะสี่ล้านแล้วนะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นคืออันนั้นคือเยอะเยอะมาก
โอ้โหสุดยอดอูจุน
เยอะมากอันนั้นคือเยอะมากเลยใช่ครับแล้วก็แยกช่องออกมามาทำช่องแยกชื่อว่าไฮหยำแต่ว่าไม่
โอ้เออ อืม
work มีคนดูอยู่หลักสองร้อยคนสี่ร้อยคนโอ้โห เหนื่อยเหนื่อยถึงที่บอกว่าทำ
โอ้
YouTube ยากก็ต้องมีความพยายามต้องแบบต้องตั้งใจมากต้องตั้งใจมากป้าเดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
เออ เออโอเคนี่มีอะไร อ้าวโอเคครับ
อันนี้เป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนด้วยครับ
ตรงนี้ โอ้โห ห้องนี้หรูหรามากเลยครับ
ใช่
เราจะคุ้นห้องนี้มากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ทีมจะมี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอ่อ
เป็นทั้งห้องทำงานเป็นทั้ง
มันยอดม
มอนิเตอร์
ห้องเล่นเกมเป็นทั้งห้องนอน
าก
อืม
เป็นรู้สึกทุกอย่างฮะกินนอนขี้เยี่ยวที่นี่หมดครับผม
เป็นสารพัด แล้วแบบ
เป็นห้องเล็กๆที่ใช้สอยได้อย่างแบบ
อืม
คุ้มค่ามากพื้นที่
เราคุ้นคุ้น
ใช่ใช่
คุ้นคุ้นๆตรงนี้เลยฮะก็จะมี
นี่ก็จะนั่งทำงานตรงนี้เลยครับผม cast เกมเล่นเกมทำ
โอ
stream ทำคลิปตรงนี้เลยครับ
้ ตรงนี้เลยใช่ไหมอุ้ย
ตรงนี้เลย
นู่นซูมซูมตรงนั้นครับโอ้โห
นี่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 แสน sub แสน sub
ว้าว อุ๊ยอยากจะมีบ้างจังเลยเนี่ย
เร็วๆนี้เร็วๆนี้พี่ป๊อปตามมาเลยตามกันมาเลยตามกันมา
เร็วๆนี้ใช่ไหมโอ้ครับได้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 โอ้ เห็นแล้วแบบขนลุกเลยฮะอยากจะมี ตรงนี้บ้าง
เร็วๆนี้พี่ป๊อปมีแน่นอนมีแน่นอนผมเชื่อว่าพี่ป๊อปทำได้ผมเชื่อว่าพี่ป๊อปทำได้เดี๋ยวใครที่ติดตามอยู่พี่ป๊อปอยู่นะครับรับประกันเลยว่าเร็วๆนี้เนี่ย
ใช่ไหมฮะ
แสนแน่นอนพี่ป๊อป
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาแน่ๆเพราะว่าพี่ป๊อปเป็นคนที่แบบมีความตั้งใจแล้วก็แบบ
มันยอดมาก
มีทักษะการเล่นเกมที่ดีในสมัยที่เราเล่นกันเมื่อเมื่อประมาณสักสิบยี่สิบปีที่แล้วพี่ป๊อปคือเป็นแบบมือฉมังเลยเป็น swordman ปะตอนนั้น
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่สายแท้งสายแท้ง
<laughs> ใช่ปะ มีมีวิสาด้วยนี่เหมือนจะมีวิสาด้วยหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
เล่นสายแท้งสายแท้ง โอ้เล่นหลายตัวเล่นหลายตัวมากใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับอืม
คือทีมต้องการอะไรเราเล่นได้หมดเลยนะฮะ
เออเออเพื่อ support กันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เพื่อทีมเพื่อทีมอะไรประมาณนี้ครับผม ก็สมัยก่อนนอกจาก Ragnarok ก็จะมี .A เนาะ
ครับ
แล้วก็สมัยนี้ก็จะเป็นพวก Free Fire นะครับ
ครับ
ก็เราก็แตกแตกไปคนละเกมกันนะครับพี่แก๊สก็ไป Free Fire ส่วนพี่บ๊อบก็ไป FIFA Mobile นะครับผม
ครับครับ
ทำให้แบบว่าเขาเรียกว่ามันอาจจะมีหลงกันบ้างนะเวลาที่เราพิมพ์อะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลย ก็เลยได้มาเจอน้องแก๊สเลยครับผม พิมพ์ผิดนะฮะ ชีวิตเปลี่ยนเลยมาเจอน้องแก๊สพอดีเลย
เอ้าพิมพ์ผิดเฉยเลยครับทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้โห อ้าวไอ้พิมพ์ผิดก็เลยเอ้ามามามาบุกสตูดิโอดีกว่า
อ่า
ประมาณนี้ครับผม
ครับ อ่าไหนๆก็มาแล้วผมเพียนว่าแบบว่าจะลงเชิงตึงกับพี่ป๊อปหน่อยดีกว่าไหมสักเกมไหมครับผม
เออสักหน่อยก็ดีฮะ
มาลอง Free Fire สักเกมหนึ่งกับพี่แก๊สไหมครับ <laughs> ใช่ครับแล้วแต่
เออให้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 ตากล้องเล่นให้แล้วกัน
ตอบพอไหวเปล่า
ตากล้องเล่นให้อ่ะมา
มาเลยเนี่ยเดี๋ยวตากล้องจัดการนี่โอ้โห สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อปราบครับ
น้องปราบนะครับอายุเท่าไหร่ครับผม
อายุสิบเอ็ด
อายุสิบเอ็ดปีนะครับผมวันนี้จะมาลองเชิงตึงกับพี่กัดใช่ไหมครับเคยเล่นเกม Free Fire มาก่อนเปล่า
เคยอยู่นิดนึง
เคยอยู่นิดนึงใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เล่น
เฮ้ย ดีเลย
ไอ ดี พี่กัดโอเคป่ะเพราะพี่กัดมีหลาย ไอ ดี เดี๋ยวแบ่งให้เล่น ไอ ดี หนึ่งเดี๋ยวเราลองมาลองโดดร่มกันดูโอเคไหมครับผม
โอเค
เอาละครับทุกคนครับผมวันนี้ก็มีแบบว่าช่องฟีฟ่า นักฟุตบอลอีสปอร์ตสายแบบกีฬา
โมบาย
soccer วันนี้อยากจะมาท้าชิงกับ ตัวตึงพนมเปญอย่างแกต เอ็กซ์ ทู ในเกม Free Fire โอ้โห มาบุกถึงห้องเลยวันนี้เกินไปละเอามาพร้อมไหมครับ อันนี้เลยครับผมอยู่ในหน้าจอเกมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โอ้โหวันนี้ส่งตัวแทนเป็นน้องปราบมาพี่ป๊อป ไม่แน่นะเดี๋ยวต่อไปพี่ป๊อปอาจจะมาแบบ collab กันบ่อยๆแล้วก็อาจจะ เปลี่ยนมาเล่นเกม Free Fire ด้วยเล่นฟีฟ่าด้วย
อ่า
ชื่อคล้ายๆกัน Free Fire ฟีฟ่า มีหน้าล่ะทำให้ search ผิดเลยมาผิดที่โอ้โหมาเจอ
search ผิดเลย มาผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
พี่แก๊สเลยนะครับ เอามาเลยครับทุกคนครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้นะฮะ น้องปราบนะครับผมจะโชว์ตึงขนาดไหนนะครับนี่ชื่อเหมือนกันเพราะว่าเป็น ไอ ดี พี่แก๊สครับ ชื่อแก๊ส เอ็กซ์ ทู เหมือนกันเป๊ะเลย นี่ อะไร ในในช่องฟีฟ่าอาจจะไม่รู้จักอันนี้คือมันเป็น item item หนึ่งที่ rare มากๆมูลค่าของไอ
อ๋อ
ไอ ดี ตัวเนี้ยที่มันมี skill ปักธงเมื่อกี้นะครับ
อ่า
มูลค่าในการซื้อขายของตัวเกมนี้นะประมาณ สี่ถึงหกหมื่นบาท
โอ้โห
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item อีกหนึ่ง rare item
สุดยอดสุดยอด
ใช่ใช่ใช่ rare สุดเลยในเกมนี้อันนี้คือ rare สุดละมีมูลค่าแค่นี้แหละ มูลค่าแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีเบอร์สามเบอร์สี่ มาเลยน้องปราบไปเลยครับ เชิงตึงดึงหัวครับน้องปราบ น้องปราบไปเลยเดี๋ยวพี่เดินตามไปเลยไปเลย ปราบอยู่ไหนไหนปราบอยู่ข้างหน้ายิงมันครับน้องปราบยิงมัน ยิงเลย เอ้ยสุดยอดโคตรตึง น้องปราบทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายตัวหนึ่งเนี่ยทางซ้ายตัวหนึ่ง ทางซ้ายตัวหนึ่ง นี่ทางนี้นี่อยู่ข้างหน้าพี่แกมันอยู่หลังมันอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง อยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง ทางนี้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 นี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่น้องปราบอยู่นี่มายิงมันแล้ว น้องปราบมายิงมันแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้มันตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ เดินตามมาแล้วครับเดินตามมาแล้วตรงนี้ เดี๋ยวยิงมันเลยเออเอามันเลยครับเอามันเลยสวย เคยน้องปราบตัวตึงนะเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีอีกหนึ่งข้างหลังมีอีกหนึ่ง นี่ไงนี่ไงตรงที่เรามาตอนแรกอะตรงรถอะ มันอยู่หลังรถตรง mark เห็นปะเห็นเห็นลูกลูกศรชี้ลงปะ เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
Triple kill.
ตายหมดละตายหมดละ งงงงงงเลยงงเลยเล่นครั้งแรกงงเลย เล่นครั้งแรกงงเลยครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีเบอร์สามเบอร์สี่ครับ เบอร์สามเบอร์สี่สวัสดีครับ เบอร์สามเบอร์สี่พูดไม่ได้ เบอร์สามเบอร์สี่มีไมค์ไหม
เหมือนเป็นภาษาลาวอะ
เนี่ย ปักธงใส่เลยปักธงแอคก่อนแอคก่อน ปักธงแอคก่อน นี่ปักธงแอคก่อนปักธงแอคก่อน ปักธงนี่เป็น item ที่ rare มากๆพี่ป๊อป
อืม
เด็กๆจะตื่นเต้นมากกับการที่มันมีใครปักธงเพราะว่าหมดเซิร์ฟเวอร์นะพี่ มี ไอ ดี ทั้งหมดร้อยกว่าล้าน ไอ ดี
อืม
ปักธงเนี่ยมีประมาณสองร้อย ไอ ดี พี่
โอ้โห
ผมคือหนึ่งในนั้น
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแก๊ส
ใช่ใช่ครับใช่ครับ มีน้อยมากมีน้อยมีไม่เยอะ
ไม้ อืม
เวลาเราปักทีนึงเนี่ยถ้าเด็กเห็นมันจะกรี๊ดกร๊าดมันจะตื่นเต้นมากมันจะแบบ เขาจะตื่นเต้นกับการได้เห็นมากเพราะว่านานๆทีจะโผล่มาไม่ไม่บ่อยไม่ไม่บ่อย เหมือนถ้าเทียบกับเกม Ragnarok ก็จะเป็นแบบการ์ด golden
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โห
ใช่ครับอารมณ์นั้นเลยอารมณ์นั้นเลยครับ
มันยอดมาก
คือ rare มาก
อืม
อะไรอะไรหัวแตกไปดิ อะไรครับผมมาดิผมมาตายนะผมมาตายนะผมมาตายนะ
เอ้า หมดแล้วเหรอ
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน น้องเปล่าไหวไหม พี่เราจะไป
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเก็บปืนมาก่อนเก็บปืนมาก่อน พี่เพชรพี่เพชรแบกเองเพชรแบกเองครับน้อง เดี๋ยวเพชรแบกเองครับน้องปราบ ไหน ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอ้ยพี่จริงปะเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะครับอะไรนะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ว่าไงนะ
พี่พี่ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวปลอมตัวปลอม ตัวปลอม
เสียงเสียงก็เหมือนอะผมผมว่าจริง
ใครใครชื่ออะไรชื่ออะไรถ้าจำได้ชื่ออะไร ตัวตัวจริงชื่ออะไร
ผมเคยดูคลิปพี่เออ สี่ห้าคลิปแหละที่พี่จับจับพวกไอ้ไอ้พวกแฮกไอดีอ่ะ
เฮ้ยแล้วชื่ออะไรชื่อไม่รู้จักโอ้โหอะไรครับเนี่ยน้อยใจแล้วนะเนี่ยชื่อก็จำไม่ได้ ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ครับพี่
โอ้โห ใจหลายจังวะแล้วบอกให้ดูสี่ห้าคลิปโห จริงหรือเปล่าโกหกละ ทุกคนบวกไปเลย หมด ปักธง เอ้า อ๋อมันยังไม่ตายมันต้องซ้ำให้ตาย เย้เฮ้ยเราชนะง่ายดายขนาดนี้ครับเนี่ย
ยอดยอดอืม
เฮ้ย
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับ FIFA Mobile ที เอส นะครับ แล้วก็ช่อง แก๊ส เอ็กซ์ ทู ครับผม
ครับ
ก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสร่วมงานกันอีกรอบนะครับผม
ได้เลยครับผมได้เลยครับไม่แน่นะต่อไปอาจจะมีการแข่งขันข้ามเกม <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะเป็นยังไงนึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าต้องรอติดตามครับทุกคนฮะ
โอเคได้ครับผม
ครับโอเคฮะก็ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆเหมือนกันที่วันนี้แบบว่ามีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องชายหลังจากที่เราไม่ค่อยได้เจอกันมานานมากนะครับผม
ครับ ไม่ได้เจอกันสิบกว่าปีเลยนะ
สมัยก่อนต้องบอกว่าผูกพันมากกินด้วยกันอยู่ด้วยกันใช่ตลอดเลยคือเป็นเหมือนแก๊งเดียวกันในสมัยนั้น
กินนอน ใช่ใช่
ก็คือเกม Ragnarok นะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันแล้วก็อาจจะไม่เคยเห็น
อืม
แต่ว่าก็มาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับผมก็ดีใจที่ป๊อปได้มา ร่วมสนุกด้วยในวันนี้ครับทุกคนครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊าย